มาทำอะไรครับ
หาก้อนหินครับ
หาก้อนหินไปทำอะไรครับ
ใส่ยายหลังครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาอีกลูก นี่นี่ตรงนี้เยอะเลย
เยอะเลยเหรอ
นี่นี่นี่เก็บแล้ว
อย่างนี้เนี่ย
เยอะไหม
บอก
เรียกน้องมาก่อน น้อง น้อง
บอกแล้ว
น้อง น้อง น้องไปแล้ว น้องได้แล้ว เออ มาแบ่งน้องโยนด้วยนะ โยนให้ปลากินเหรอลูก แบ่งกัน แบ่งกัน
บอกแล้ว
ไปเก็บมาใหม่ไป
พ่อ
มันอันตรายนะ ห้ามเลย ห้ามเลยขอบนะครับ
ครับ
โอเคไหม ห้ามเลยขอบนะครับ ไปพาน้องไปเก็บไกลๆ ไปเดินไป เดินไป เจอไหม เจอไหม
แล้วอะ
นี่ลูกอะไรเนี่ย ลูกอะไร
ไม่รู้
เก็บใส่เลย เก็บใส่ เก็บใส่เยอะๆ เอา
คืออะไรอ่ะ
ลูกโยนได้
ลูกอะไร
เอาเก็บช่วยกัน หาเดี๋ยวรอก่อน หาไม่รอ โยนเลย โยนเลย งูได้เยอะยัง
ได้แล้ว
ได้อะไรไหนมาดูสิ ได้ก็ลูกเดียวเอง
ทีเดียวดิ เดี๋ยว
เดี๋ยว โอ้ เหงื่อออก ร้อนไหมเนี่ย ร้อนไหมเนี่ย ไปไป ไปเก็บ
พ่อลองอ่ะ เราไปข้างใน พ่อ
เฮ้ย อันตรายอ่ะ
พ่อจะเอาอ่ะ เดี๋ยวเอาใส่
ใส่ยาง มันก็เปียกดิลูก จะทำอะไรต่อ รดน้ำต้นไม้เหรอ ไปลากไปนู่น ลากไป ลากไป พ่อจะเปิดน้ำให้
ทำไมอ่ะ
เอาลากแรงๆ ดิ เต้าหู้จะทำอะไรครับ เต้าหู้จะทำอะไร
ตรงนี้ครับ
อ่ะ ดึงช่วยกัน ดึงช่วยกัน ดึงเร็วๆ บอกผาดึง ดึง
ว้าย
ผาดึงตรงนี้สิ ผาดึงตรงนี้ ดึง ผาดึง
สอง สาม พ่อเปิด
มันก็เปียกเลยลูก
เปิด
เปิดนะ สายยางหลุดแล้ว สายยางไม่ถึงฮะ ถอยมา ถอยมา มารดต้นนี้ลูก พ่อต้องต่อเป็นสายยางก่อนนะ เอ้ยพ่อต่อสายยางให้นะ ไปแล้วไปแล้ว น้องหลบ น้องหลบ ต้นไม้อ่ะ นู่นทำอะไร ทำอะไรลูก รดน้ำต้นไม้เหรอ พูดสิลูก
ไม่
ฮู้ทำอะไรครับ ห้ามให้รองเท้าเปียกนะ พ่อจะพาเข้าไปข้างในแล้ว อ๋อ น้องเปียกแล้ว พอ พอ หยุด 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 บายบาย อ่ะ บายบาย บายบาย